ยินดีต้อนรับสู่ Kenijizz casanova Channel นะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับกล่อง Skill Point นะฮะ ซึ่งแนะนำยังไง ผมจะมาอธิบายว่า ตัวรองเนี่ยสามารถที่จะซื้อกล่อง Skill Point ให้กับตัวหลักได้นะฮะ โดยใช้แค่เงินนะฮะ หรือว่าทองในเกมนี้นะครับ ซื้อที่ไหนนั้นเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูนะฮะ ซึ่งการซื้อเนี่ย ก็คือเราเข้าไปที่ตัวรองก่อนนะอ่าสมมติตัวหลักผมก็คือเลเวลหกสิบแล้วตัวรองผมเลเวลสิบเอ็ดนะฮะ อ่าซื้อที่ไหนซื้อร้านค้านะครับ ไปที่ร้านค้าร้านค้าด้านขวานะฮะ อ่า แล้วก็ไปที่ ของใช้นะครับ ในหมวดของใช้นะฮะ ไปที่หมวดทั่วไปและก็ไปที่ของใช้นะ อ่ามันจะมีอยู่ด้านซ้ายล่างนะครับ เป็นหีบแต้ม skill แบบสุ่ม นั่นสามารถใช้ซื้อ เพื่อใช้เงินซื้อได้นะฮะ นี่ซื้อไปเลย ซื้อ ซื้อ นี่ หลังจากซื้อแล้วนะครับ ผมซื้อไปสองกล่องเนาะ อ๋อ เงินไม่พอ โอเค ไม่เป็นไรฮะ หลังจากเราซื้อเสร็จแล้ว มันจะเข้าไปที่คลังของบัญชีนะฮะ ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวดูนะ เข้าไปที่ item นะครับ แล้วก็ไปที่ที่เก็บของครับผม นี่ไง มันจะเข้าไปที่ที่เก็บบัญชีนะฮะ มันจะไม่เข้าตัวละครนะ มันจะเข้าไปที่ บัญชีรวมที่เก็บบัญชีนะฮะ ที่เก็บ item รวมของบัญชีนะครับ ตรงนี้เลย เมื่อเราซื้อแต้ม skill point ที่ร้านค้าเสร็จแล้วโดยใช้เงินของตัวรองเนี่ย ก็สามารถที่จะ ซื้อ point เพื่อที่จะมาอัดให้กับมาอัด skill point ให้กับตัวหลักได้นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเข้าไปที่ตัวหลักก่อนนะฮะ เมื่อเข้าไปที่ตัวหลักแล้วก็เข้าไปเลยที่ที่เก็บของ นี่ไงครับ ก็จะได้แล้วนะฮะแต้มแบบหีบแต้ม skill แบบสุ่มนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีนะฮะที่ เกมได้ทำระบบนี้ออกมาทำให้เราสามารถฟาร์มและปั่นของได้ให้ตัวหลักได้ง่ายขึ้นนะฮะ ยังไงก็คลิปนี้ผมหวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับท่านผู้ชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ หวังว่า หวังว่าอ่าอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ